บัดเดี๋ยวดังเงงวังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะเง้หา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เรี่ยวรด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักมีสองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้เพียงกายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักนักมักชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนิตินา รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด สุดประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอจบคำสำแดง แจ้งคดี รูปโลกโยคีหายวับไปกับตา